ต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock วันนี้เปิดให้ลงทะเบียนเรียนฟรีแล้วในคอร์ส Basic Whiteboard Animation อย่าลืมไปลงเรียนกันนะครับ คำโกหกคำโตของผู้คนในแวดวงธุรกิจ ตอน Peter Thiel สอนวิธีเริ่มต้นทำธุรกิจสตาร์ทอัพพันล้าน ที่มหาวิทยาลัย Stanford episode ที่ สอง จากวิดีโอที่แล้วใน episode ที่ หนึ่ง เราก็ได้ทราบกันไปแล้วว่า ความหมายของธุรกิจแบบ monopoly หรือธุรกิจแบบผูกขาดนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร โดยในหัวข้อนี้ Peter Thiel จะใช้ประโยคที่ว่า lies people tell คำหลอกลวงจากผู้คน โดย Peter Thiel ได้กล่าวเอาไว้ว่า ในโลกของธุรกิจนั้น จะแบ่งออกอยู่เป็นสองประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือตลาดแข่งขันสมบูรณ์ กับตลาดแบบผูกขาด ซึ่งเอาเข้าจริง คนที่เป็นผู้ผูกขาดจะไม่ยอมรับว่าตนเองนั้นเป็นผู้ผูกขาดเด็ดขาด เพื่อป้องกันการเข้ามาแทรกแซงของรัฐบาล และในทางตรงกันข้าม ผู้ที่อยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ก็มักจะพูดกับประชาชนและนักลงทุนว่า พวกเขานั้นเป็นเจ้าใหญ่ในตลาด กินส่วนแบ่งของตลาดเป็นอันดับต้นๆ มีสินค้าที่แตกต่างจากคู่แข่ง มีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าคู่แข่ง เพื่อแสดงให้ผู้ลงทุนเห็นว่า พวกเขากุมตลาดนี้เอาไว้อยู่ในมือ เป็นเจ้าตลาด หรือจะพยายามกล่าวว่าตนเองนั้นเป็นโมโนโพลีแบบอ้อมๆ เพื่อให้ผู้ลงทุนนำเม็ดเงินมาไว้ที่พวกเขา ซึ่งแท้ที่จริงแล้วนั้น สินค้าของพวกเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากคู่แข่งในท้องตลาดมากนัก สรุปง่ายๆก็คือ บริษัทที่เป็นการแข่งขันแบบสมบูรณ์ มักจะบอกตนเองว่า พวกเขาอยู่ในตลาดเฉพาะทาง เป็นเจ้าใหญ่ในตลาด ในขณะที่บริษัทที่เป็นผู้ผูกขาดนั้น จะบอกว่าพวกเขานั้นอยู่ในการตลาดแข่งขันขนาดใหญ่ โดยตัวอย่างที่ Peter Thiel ชอบยกมาประกอบเป็นกรณีศึกษาก็คือ ธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งเขานั้นบอกว่าธุรกิจร้านอาหารนั้นเป็นตัวอย่างธุรกิจที่แย่ที่สุดเลยก็ว่าได้ ซึ่งแน่นอนว่าธุรกิจร้านอาหารอยู่ในกลุ่มตลาดแข่งขันสมบูรณ์ และเมื่อคุณคิดจะเปิดร้านอาหาร คุณก็กลับพบว่าคุณสูญเสียเงินในการลงทุนเป็นจำนวนมาก และไม่มีใครอยากมาร่วมลงทุนต่อ ดังนั้นการที่คุณจะดึงดูดเม็ดเงินได้นั้น คุณก็จะต้องเริ่มเล่าเรื่องราวแปลกๆ เช่น ชูจุดเด่นของร้านตนเองว่า เป็นร้านอาหารสไตล์อังกฤษหนึ่งเดียว โดยมีตำแหน่งที่ตั้งร้านอยู่หลังเขา ในเมืองพาโลอัลโต รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเมื่อฟังดังนี้ก็จะรู้สึกได้ว่า พวกเขาอยู่ในตลาดที่เล็กมาก เพราะกว่าที่คนจะขับรถไปบนเขา กว่าจะถึงเขานั้น ก็ยากเย็นแสนเข็ญ ต่อให้มีคนเลือกที่จะกินร้านอาหารสไตล์อังกฤษ อย่างเดียวก็ไม่เพียงพออยู่ดี ซึ่งในความเป็นจริงนั้น โลกของธุรกิจ โลกของอาหาร เต็มไปด้วยคู่แข่งอย่างมหาศาล ที่ลูกค้าจะเลือกกินร้านไหนก็ได้ แม้แต่ร้านข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่เปิดอยู่ข้างร้านอาหารสไตล์อังกฤษ ก็คือคู่แข่งตัวฉกาจที่พร้อมจะแย่งเงินค่าข้าวในกระเป๋าของลูกค้าไปได้ตลอดเวลา หรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งในแวดวงภาพยนตร์ ที่แม้ว่าภาพยนตร์นั้นจะมีการแบ่งหมวดหมู่อย่างมากมาย แต่ภาพยนตร์แต่ละเรื่องนั้นก็มักจะแข่งขันกันว่าใครเจ๋งที่สุด ใครทำเงินได้เยอะที่สุดในหมวดหมู่นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล โดยการจัดอันดับของปี สองพันยี่สิบ นั้น อันดับที่หนึ่งก็คือ Avengers Endgame หนังแนวฮีโร่ อันดับสอง Avatar หนังแฟนตาซี และอันดับสาม Titanic หนังรัก หนังโรแมนติก ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ภาพยนตร์ไม่ว่าจะอยู่ในหมวดหมู่ไหนก็ตาม มันก็แค่เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งเท่านั้นในแวดวงนี้ สุดท้าย หนังทุกเรื่องก็ต้องไปห้ำหั่นกันทั้งหมดอยู่ดี ว่าใครทำรายได้สูงสุด และนี่มันก็คือการตลาดแข่งขันสมบูรณ์ หรือ perfectly competitive market นั่นเอง ทีนี้ลองมาดูในฝั่งของบริษัทที่เป็นแบบ monopoly หรือแบบผูกขาด ที่มักชอบบอกตนเองว่า ตนเองนั้นไม่ใช่บริษัทผูกขาด เพราะพวกเขาเป็นเพียงแค่บริษัทเล็กๆ ในตลาดที่ใหญ่มหาศาล ยกตัวอย่างจากกรณีศึกษาของ Google ที่เป็นผู้ผูกขาดในตลาดนี้ โดยในปี สองพันสิบสอง Google มี Market Shares ในตลาดของ Search Market หรือตลาดผู้ให้บริการการค้นหา มีส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ณปี สองพันยี่สิบ Google มีส่วนแบ่งมากถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แน่นอนซึ่งทาง Google เองก็ไม่พยายามบอกคนอื่นว่า ตนเองเป็นบริษัท Search Engine หรือบริษัทในด้านผู้ให้บริการการค้นหา เพราะถ้าบอกแบบนั้น Google ก็จะกลายเป็นจุดเด่นในทันที และต้องถูกแทรกแซงโดยกลุ่มของรัฐบาลอย่างแน่นอน ดังนั้น Google จึงประกาศตนเองว่า พวกเขาเป็นบริษัทโฆษณา เพราะรายได้ส่วนใหญ่ของ Google นั้นมาจาก AdWords และ AdSense หรือจากการที่มีลูกค้ามาลงโฆษณาบนแพลตฟอร์มของ Google และนั่นเท่ากับว่า หากเปรียบเทียบบริษัท Google กับบริษัทโฆษณาอื่นๆแล้วนั้น Google ก็ดูตัวเล็กลงไปเลย เพราะรายได้ในแวดวงการโฆษณามีตัวเลขดังนี้ก็คือ เฉพาะในสหรัฐอเมริกา ตลาด Search Engine ในกลุ่มของโฆษณานั้นมีรายได้อยู่ที่ สิบเจ็ดพันล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่การโฆษณาออนไลน์ทั้งหมดในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นอยู่ที่ สามสิบเจ็ดพันล้าน ซึ่งหากรวมวงการทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ในแวดวงการโฆษณาของสหรัฐอเมริกา ตัวเลขก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบพันล้านเหรียญสหรัฐ และหากเทียบกับการโฆษณาทั้งโลก จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้าพันล้านเหรียญสหรัฐ นั่นเท่ากับว่าเม็ดเงินในโฆษณาธุรกิจ Search Engine ที่ Google ทำอยู่นั้น มีขนาดเพียง สามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันจะไป monopoly หรือเป็นผู้ผูกขาดได้ยังไงกัน ใช่ไหมล่ะ หรือหากไม่ต้องการที่จะเป็นบริษัทโฆษณา Google ก็สามารถบอกคนอื่นได้อีกแล้วว่า ตนเองนั้นเป็นบริษัทในแวดวงเทคโนโลยี ที่ตนเองนั้นมีส่วนแบ่งในการตลาดเพียง หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เพราะรายได้จากในกลุ่มของเทคโนโลยีทั่วโลก จะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบสี่พันล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งตลาดนี้มีธุรกิจที่รวมไปถึง ธุรกิจยานยนต์ ธุรกิจโทรทัศน์ ธุรกิจสมาร์ทโฟน ธุรกิจโซเชียลเน็ตเวิร์ก และธุรกิจโครงสร้างพื้นฐาน ทำให้รายได้จาก Google ในแวดวงการโฆษณา Search Engine สิบเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ มีสัดส่วนเพียง หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่ต้องกลายเป็นคำโกหกคำโต จากคำชี้แจงของบริษัทที่เป็นผู้ผูกขาดนั้นก็เพราะ พวกเขาต้องการปกป้องธุรกิจ ไม่ให้ตกอยู่ในเงื้อมมืออำนาจของรัฐบาล ที่พยายามจะเข้ามาแทรกแซงกิจการของพวกเขา ทีนี้คุณก็พอจะมองเห็นคร่าวๆบ้างแล้วว่า ทำไม บริษัทที่เป็นแบบตลาดแข่งขันสมบูรณ์ พยายามจะบอกคนอื่นว่า ตนเองเป็นบริษัทผูกขาด นั่นก็เพราะพวกเขาต้องการสร้างความน่าเชื่อถือ และดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากผู้อื่นเข้ามาภายในบริษัท และทำไมบริษัทที่อยู่ในตลาดแบบผูกขาด ถึงบอกกับผู้อื่นว่าตนเองนั้นเป็นบริษัทกระจิตริดเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆ นั่นก็เพราะต้องการหลีกเลี่ยงการเข้ามาแทรกแซงของรัฐบาลนั่นเอง ต่อมา Peter Thiel ได้ยกตัวเลขที่น่าสนใจในกลุ่มของบริษัทแบบผูกขาด โดยเฉพาะบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของเทคโนโลยี ที่เขาค่อนข้างเชื่อว่าตัวเลขเหล่านี้คือปัจจัยที่สำคัญอย่างมาก ที่ทำให้บริษัทเหล่านี้ประสบความสำเร็จและกลายเป็นผู้ผูกขาดได้ในที่สุด นั่นก็คืออัตรากำไรของบริษัทเหล่านี้มีค่าที่สูงมากๆ นั่นก็หมายถึงพวกเขามีเงินสดอยู่ในมืออย่างมหาศาล เรียกได้ว่ามีเงินสดมากจนล้นมือไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ซึ่งตัวเลขจำนวนเงินสดและอัตรากำไรของบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีในปี สองพันสิบสอง มีดังนี้ บริษัทของ Apple นั้นมีเงินสดอยู่ที่ เก้าสิบแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทของ Google มีเงินสดอยู่ที่ สี่สิบห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ มีกำไรอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท Microsoft มีเงินสดอยู่ที่ ห้าสิบสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ มีกำไร เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และบริษัท อเมซอน ดอท คอม มีเงินสดอยู่ที่ สิบพัน ล้านเหรียญสหรัฐ มีกำไรอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากตัวเลขเงินสดและกำไรอย่างมหาศาล ของเหล่าบรรดาบริษัทโมโนโพลีผู้ผูกขาดในตลาดของตนเหล่านี้ ทำให้ Peter Thiel มองเห็น pattern บางอย่าง ที่เราสามารถนำไปสร้างบริษัทให้ประสบความสำเร็จต่อไปได้ โดยในวิดีโอถัดไป Peter Thiel จะมาสอนวิธีการสร้างธุรกิจแบบโมโนโพลีหรือธุรกิจแบบผูกขาดนั่นเอง และหากคุณต้องการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock แบบละเอียดยิบ ลงลึกทุกรายละเอียด ทุกขั้นตอนการทำตั้งแต่ศูนย์จนเสร็จ คุณสามารถลงเรียนได้ในคอร์ส Advanced Whiteboard Animation ที่กำลังเปิดให้ลงทะเบียนเรียนในราคาพิเศษณขณะนี้ โดยคุณสามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียน ได้ที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ และหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ